ที่สุดของชีวิต สำคัญที่สุดของชีวิต คือการทำดี โชคดีที่สุดของชีวิต คือสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขที่สุดของชีวิต คือมีศีลธรรม การให้ที่มีคุณค่าที่สุดของชีวิต คือการให้อภัย บาปกรรมใหญ่หลวงที่สุดของชีวิต คือไม่กตัญญู ภาคภูมิใจที่สุดของชีวิต คือการช่วยเหลือผู้อื่น เข้มแข็งที่สุดของชีวิต คือความสามัคคี ชัยชนะที่สุดของชีวิต คือชนะสิ่งไม่ดีของตนเอง ความผิดที่สุดของชีวิต คือไม่รู้ว่าตนเองทำผิด ความโง่เขลาที่สุดของชีวิต คือติดยาเสพติด มีความทุกข์ที่สุดของชีวิต คือสร้างความเสื่อมเสียแก่วงตระกูล พ่ายแพ้ครั้งใหญ่ที่สุดของชีวิต คือทะนงตัว ยากจนที่สุดของชีวิต คือใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย ความวิบัติที่สุดของชีวิต คือการพนัน ตกต่ำสิ้นคิดที่สุดของชีวิต คือไม่สุจริตขี้ขโมย น่ารักที่สุดของชีวิต คืออ่อนน้อมถ่อมตน น่ารังเกียจที่สุดของชีวิต คือการนินทา สวยงามที่สุดของชีวิต คือความจริงใจ ขยะแขยงที่สุดของชีวิต คือการเสแสร้ง ลำบากที่สุดของชีวิต คือความขี้เกียจ ยอมรับที่สุดของชีวิต คือความก้าวหน้า สุดท้ายที่สุดของชีวิต คือการเป็นคนดีมีคนรัก นี่แหละคือชีวิต